เป็นผิวที่เป็นคุชชั่นอย่างเดียวเลยเนาะคือผิวสวยมากอะทุกคนดูดิ คือดีมากแม่ โหทุกคนอย่าเพิ่งตกใจหน้าสดไปนะทุกคนก็คือมีแค่ตากับคิ้วเพราะว่าวันนี้อุ้มจะมารีวิวตัวคุชชั่นที่กำลังมาแรงในตอนนี้นั่นก็คือของ Jovina นั่นเองคืออุ้มอะ คือดีใจมากๆทุกคนเพราะว่าอุ้มอะรอเจ้าตัวคุชชั่นตัวเนี้ยตั้งแต่ตอนที่พี่แก้มออกรองพื้นรุ่นแรกเราก็ยังไม่ปรับปรุงคือเราอยากใช้ของเขามากๆเพราะว่ารู้สึกว่าหน้าตัวเองอะมีปัญหาผิวเหมือนที่พี่แก้มเป็นเออก็คือมีทั้งสิวทั้งรอยสิวต่างๆนานาแล้วคือตอนรองพื้นอะคือรีวิวเยอะมากๆว่าแบบเฮ้ยปกปิดดีปกปิดแบบกิฟเลยอะทุกคนเออแล้วก็คือเพื่อนก็บอกว่าดีด้วยนะคะแล้วเราด้วยความสายคุชชั่นเราก็อยากลองจนวันนี้ทุกคนมันก็มาถึงแล้วก็คือพี่แก้มเขาได้ทำคุชชั่นออกมาของ Jovina นะคะนี่นั่นเองเห็นไหมว่ากล่องครีมครีมนะคะทุกคนเห็นปะ เออแล้วก็สลักเป็นแบบ แล้วก็แล้วก็พิมพ์ลายเป็น Jovina สีทองนะคะหรูหรามาเฮาอยู่เด้อ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันจะบอกว่าแอบแกะไปแล้วคือตลับสวยมากดูดิประทับใจ เห็นป้ามันมีความเล่นแสงอะแล้วก็เขียนว่า Jovina ตรง อันนี้น้องเขาก็จะเป็นแบบขอบทองทองแล้วคือที่ชอบก็คือเพราะว่ามันบางคุชชั่นที่ใช้อยู่อะ มันจะแบบอ้วนๆส่วนใหญ่เนาะอันนี้เขาก็ทำออกมาบางมากนะคะแล้วก็ปริมาณสิบห้ากรัมเนาะตัวนี้นะคะอุ้มใช้เป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะเพราะว่าลังเลเหมือนกันว่าจะใช้ศูนย์สอง ดีหรือศูนย์สาม ดีแต่แต่จากที่ดูรีวิวอะตัวรองพื้นเบอร์ศูนย์สองอะมันจะเข้ากับตัว คุชชั่นเบอร์ศูนย์สามกับเบอร์ศูนย์สี่แต่เบอร์ศูนย์สี่มันแอบเข้มไปก็เลยแบบเอองั้นลองเบอร์ศูนย์สามแล้วกันเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองพร้อมกันนะคะว่ามันจะจกตาหรือเปล่าจะเป็นอย่างคำเคลมที่เขาบอกหรือเปล่าว่าปกปิดคุมมันริ้วรอยต่างๆนานาเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาลองกันนะคะก็จะเป็นด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่อุ้ยสวยมากเลยอะแม่ โอเคเรามาลองกันเลยทุกคนนี่ ตรงนี้ เปิดออกมานะคะตรงนี้เป็นกระจกนะคะเขาติดฟิล์มไว้เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกัน อันนี้นะคะก็จะเป็นกระจกเอ้ยดีเด้อ ทุกคนคือจะบอกว่าพับนุ่มมากตามที่เขาบอกเลยที่เขารีวิวกันว่าพับดีจริงๆนะคะ ก็คือนุ่มนุ่มกว่าตัวที่อุ้มเคยรีวิวไอ้คุชชั่นตัวนั้นอีกอะคือแบบนิ่มจริง เอ้ยชอบอ่ะ อันนี้นะคะเปิดขึ้นมานะคะแล้วเราก็ลอกออกเลยทุกคน อุ้ยดูดีคือคือคือน้องมาเต็มมากๆ คือเขาใส่มาเต็มมากๆ แล้วพี่แก้มบอกว่า แล้วจากที่อุ้มไปฟังนะ คือเขาบอกว่าตัวฟองน้ำตรงเนี้ยก็คือปรับนานมากกว่าให้มันจะแบบนุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็เนื้อมันขึ้นมาเลยเห็นไหม มันทำให้เราอ่ะไม่ต้องแบบออกแรงกดเยอะ แล้วก็คือเราสามารถกะถูกว่ามันจะแบบออกมาขนาดไหนอะไรเงี้ย ไม่ต้องมาแบบคอยปั๊ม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 แบบที่เคยใช้มาเนาะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวอุ้มจะมาลองให้ดูเลยเนาะ ดูเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าสดนะคะ คืออุ้มแต่งแค่ตากับคิ้วเนาะ ยังไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์ ไม่ได้ทาแป้งอะไรใดๆนะคะ เห็นไหม ก็จะมีความแบบรอยสิวแล้วก็สิวขึ้นอยู่ด้วย รอยสิวยังอยู่เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะปกปิดขนาดไหนนะคะ มา เฮ้ยดูดิ คือแบบยังไม่ได้กดเลยอะแม่ มันออกมาแล้ว มาแล้วอะเห็นปะ เพราะว่ามันฉ่ำมาก ดูดิ อ่ะ มา ลองข้างนี้ก่อน เออ คือเนื้อของเขาอะมันค่อนข้างเป็นน้ำนะคะ แบบมันไม่ได้เหนียวอะไรแบบนี้เนาะ เออ สีได้อยู่นะ เบอร์สาม ถ้าใครสีผิวแบบอุ้มนะคะ ก็ใช้เบอร์สามได้เลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะทาครึ่งหน้าให้ดูก่อนว่ามันปกปิดขนาดไหนเด้อ คนไหนที่แบบมีรอยสิวอะไรแบบเนี้ย อุ้มแนะนำว่าให้แทบซ้ำลงไปเลยเนาะ ให้มันปกปิด อุ้มทาแค่ครึ่งหน้าด้านนี้นะคะ เห็นว่าความแตกต่างอันนี้คือทาคุชชั่นข้างนี้คือยังไม่ได้ทาคุชชั่นนะคะ คือจะส่วนตัวบอกเลยว่าคือเนื้อเกลี่ยง่ายมาก เพราะว่าเนื้อเขาว่ามันจะออกเป็นน้ำๆอะทุกคน มันไม่ได้เหนียวอะคือเกลี่ยง่ายมากนะคะ แล้วก็ เออ คือข้างนี้คือแบบผิวดีเด้อ เป็นเหมือนแบบกินน้ำวันละแปดแก้วต่อวันอะไรแบบเนี้ย เออ คือผิวมันแบบเล่นแสงอะทุกคน คือแบบผิวฉ่ำดูเป็นธรรมชาติอะแต่ว่าอุ้มรู้สึกว่าคุชชั่นอะมันไม่ได้แบบปกปิดมากขนาดนั้นด้วยความที่เนื้อมันบางเบา แล้วก็เป็นน้ำมันเกลี่ยง่ายใช่ปะแล้วที่เขาเดี๋ยวที่พี่แก้มทำออกมา เพราะว่าอยากให้แบบเป็นผิวแบบออกฉ่ำๆเหมือนสาวเกาหลีเป็นผิวดูธรรมชาตินะคะ ก็อาจจะแบบเออไม่ได้ปกปิดมากขนาดนั้น แต่ถามว่าปกปิดไหมปกปิดดีอยู่นะ ดูดิ จากตอนแรกอะนะคะ ก็เดี๋ยวอุ้มจะมาทาทั่วหน้านะคะ แล้วก็ให้ดูกันเนาะตอนนี้นะคะ อุ้มก็ทาทั่วหน้าแล้วนะคะ จะบอกว่าผิวดีมากทุกคนดูดิ คือว่าธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วก็ผิวเล่นแสงมากๆ อันนี้คือส่วนตัวชอบตรงนี้มากๆ เพราะว่าทาแล้วมันดูไม่หนักหน้าด้วยความที่เนื้อมันเป็นน้ำแล้วก็เกลี่ยง่ายเนาะ มันเลยดูบางเบานะคะ แล้วก็ตามความเคลมที่เขาที่พี่แก้มบอกเลยคือว่าเนื้อแบบผิวอะมันจะดูแบบสุขภาพดีอะเห็นปะ ดูแบบว่าดูธรรมชาติอะตรงเนี้ยอุ้มชอบตรงนี้มากๆ แล้วก็คือแต่ มันจะไม่ปกปิดมากขนาดนั้นนะคะ ก็คือปกปิดได้ในระดับหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดใครมีรอยเยอะๆ อุ้มแนะนำก็ให้ tap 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 เพิ่มนะคะ หรือไม่ก็ใช้คอนซีลเลอร์ช่วยเพิ่มนะคะ แต่ใดๆคือ finish look คือผิวดีมากๆนะคะ ผิวพอทาออกมาแล้วอ่ะ มันจะรู้สึกว่าเป็นกึ่ง matte นะคะ คือมากๆทุกคนดูดิ มันเล่นแสงอ่ะ ประทับใจอ่ะแม่ เดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าเพิ่มแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้อุ้มก็ไปเติมแก้มเติมปาก contour ใดๆมานะคะ คือจะบอกว่าผิวดีมาก อันนี้คือไม่ได้ลงแป้งเลยนะ แล้วก็ไม่ได้ไปลงคอนซีลเลอร์เพิ่มด้วยนะคะ จะบอกว่าเหมือนแบบพอเราทาไปใช่ป่ะ แล้วเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งอะคือผิวจะแบบพอดีอะคือมันโอเคมากๆ มันสวยมากๆเลยเห็นปะนะคะอันนี้คือเป็นงานผิวจาก Jovina อย่างเดียวนะคะ จากคุชชั่นตัวนี้อย่างเดียวจะบอกว่าดีมากๆอ่ะ มันรู้สึกว่ามันบางเบาแล้วมันก็ผิวสวยมากๆนะคะ ดูเป็นธรรมชาติเนาะ เออ คือชอบมากเลยอ่ะแม่ คือมันดีอ่ะ โอเค อันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาทดลอง เดี๋ยวอุ้มจะออกไปข้างนอกเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันว่าผิวนะคะจะแบบปกปิดได้นานขนาดไหนเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามโมงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนกลับมาแล้วว่าผิวมันจะหลุด คุชชั่นจะยังอยู่ไหม โดยที่เราจะไม่ซับหน้าไม่เติมแป้งระหว่างวันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันและที่สำคัญนะคะ มีมากถึงหกเฉดสีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นให้ดูเนาะว่ามีเฉดสีอะไรบ้างนะคะ ก็คือเหมาะกับผิวคนไทยมากๆนะคะ ที่เขาทำออกมาเนาะ แต่ส่วนตัวอุ้มใช้เบอร์ศูนย์สาม เพราะว่ารู้สึกว่ามันเข้ากับผิวมากกว่านะ ตอนแรกอะลังเลระหว่างศูนย์สองกับศูนย์สาม แต่ถ้าใช้ศูนย์สองน่าจะขาวไปนะคะ ศูนย์สามเนี่ยกำลังดีแล้วมันก็ตรงกับรองพื้นเบอร์ศูนย์สองด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สีผิวคล้ายๆอุ้มนะคะ ก็ใช้เบอร์ศูนย์สามได้เลยเนาะ เรามาเจอกันตอนค่ำๆเลยนะคะ ตอนที่อุ้มกลับมาเนาะว่าผิวน่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันครับ อุ้มลืมบอกไปค่ะทุกคนว่าคุชชั่นของ Jovina นะคะ สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ ผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้เนาะ เพราะว่าที่พี่แก้มเขาทำออกมาเนี่ยปราศจากสารอันตรายที่ทำให้เกิดการระคายเคืองเนาะหรือเกิดการแพ้นะคะ ก็คือคนที่ผิวแพ้ง่ายเป็นสิวอะไรก็ใช้ได้นะคะ แล้วที่สำคัญมีสารกันแดดด้วยนะคะ เอส พี เอฟ ยี่สิบห้าเนาะก็คือจบครบมากๆค่ะ
Seventy-two hours later.
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะคะ คือจะบอกว่าผิวฉ่ำมาก คืออันนี้อุ้มไม่ได้ซับเลยนะคะ เห็นปะ แบบทิชชู่กระดาษซับหน้ามันอะไรไม่ได้ซับเลย เห็นความเงาของหน้าปะ คือฉ่ำมากแล้วก็ไม่หลุดนะคะ ไม่หลุดเลย แต่คือตอนที่เราแต่งเสร็จแล้วอะมันจะแมทกว่าเนาะ คือตอนเนี้ยคือฉ่ำแบบฉ่ำฉ่ำด้วยความที่อุ้มอะเป็นคนที่หน้ามันมากๆด้วยเนาะ มันเลยแบบ เป็นแบบนี้ แต่ถือว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับคุชชั่น เพราะว่าสีแก้มอะไรอ่ะมันก็ยังไม่หลุดก็คือ เหงื่อออกก็ไม่ไหลอ่ะ เออ ก็คือโอเคมากๆนะคะ อาจจะมีอาจจะมีหลุดบ้างก็คือตามไรผมนะคะ ที่เราเหงื่อออกเนาะ ก็ด้วยความที่มันเป็นคุชชั่นอะเนาะ มันก็จะมีหลุดบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าถามว่าติดแมสไหมติดนะคะ แต่ว่าไม่ได้ติดแบบเยอะมากขนาดนั้นเนาะ ไม่เยอะเท่ารองพื้นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็ลองไปดูหน้าเพจ ลองไปสั่งซื้อลองใช้กันดูเนาะ แล้วก็มาคอมเมนต์กันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ